เอ่อแมงมันนะครับ เก็บแมงมัน โอ้โห
ลูกไม่ยังลูก
แดงจึงคืง
มาซื่อๆนี่ปุ่งบ่เห็นตัวแมงมันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้ก่อนป้า
มีแม่แม่ มาหูดให้แน่เนี่ยเก็บอยู่น้ำตีนให้ตีนหน้านี่แหละ
จะได้คำสั่ง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ย ยังไงเนาะแต่แซ่บแซ่บเลย
เอานี่คอยไปเขาก็เห็นแหม
ฝ่าวอะไรแล้ว มันมันค่อยๆออกเรื่อยๆแหละครับอยู่แถวนี้เคยออกเนาะ
มันหกหลายคนก็บ่กล้าย่างเขามาเนาะ
สวัสดีครับ ผมเตยจากช่องมะนองครับ เอามื้อนี้พามาเบิง เอ่อแมงมันนะครับ เก็บแมงมัน ฤดูกาล หนึ่ง
หลาย
หนึ่งปีมีมื้อเดียวนะครับก็บ่แม่นว่ามีมื้อเดียวดอก คือหม้องใดฝนตกนี่
หกหลายอันแม่ทันอันข่อยบ่กล้าย่างเขามา
มันจะมี แมงมันออกมาจั่งซี้นะ บางคนเพิ่นก็จะเอาไข่มัน ทางภาคเหนืออาจจะขุดเอาไข่ทางเรานี่กินโตนะครับ โตนี่แดงๆจั่งซี้ล่ะ
ใส่ละบาดนี้
เป็น มื้อเดียวหั้นล่ะโอ้บ่แม่นมื้อเดียวดอกวะ ถ้าเกิดฝนตกทางนี้แรงมันก็จะออกทางนี้ก่อน นี่ยังเหลืออยู่ เหลือเพิ่นเก็บ <laughs> บอกแม่มาเบิ่งแม่ว่าบ่มีว่าซั่นมื้อเช้านี่โอ้ยบ่มีจั่งใดเพิ่นมาเอาอยู่พี้ <laughs> แต่พอ พอได้กินแหละนะครับ แต่ละปีเราก็
ใส่ตัวแมงมัน
เก็บอยู่นำตีนไร่ตีนนานี่ล่ะ
จะได้คำสั่ง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้เบิ่งจักตัวเนี่ย
พูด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 เก็บเอาเก็บเอา
เอาเบิ่งนะครับ
พูดพูดเก็บเอาเก็บเอาพูดโอ้ยมันนั่นนั่นเบิด
เออ พอได้กินเนาะ นี่แหละปีละเที่ยเรา
อืมเด้มันได้ข้อเอาอยู่นี่ล่ะ
ครับ
มาบ่เห็นบ่เห็นฮอดแมงมันมันหกหลายบ่กล้าย่าง
บ่มียังบ่มีดอกค่อยไม่แดง
แต่แมงแมง
โอ้ครับ
บ่นั่นนี่แม่ป้าว่ามันบ่ออกดอกว่าซั่น แต่นั้นเรามาแล้วผู้ใดถามหาเรา
แม่ แม่พี่แม่แดงจึ้งครึ่งอยู่แม่
ดอกว่าซั่น
โอ้โห
โนลูกไม่ยังโนลูก
แดงจึงครึ่ง
มาซื่อๆนี่ปุ่งบ่เห็นตัวแมงมันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้ก่อนป้า
พี่แม่แม่ มาหูดให้แน่นี่
พุทโธธรรมโมสังโฆ
เป็นจั่งไดจังบ่จังบ่บ่เนี่ย
ที่เจ้ามาแต่เช้าข่อยแม่ข่อยมาข่อยมาผีแล้วมื้อเช้ามาจังใดผู้นี้ว่า
อุ้ย
ถ้าเห็นได้กิน
มันบ่มีดอก
ลงบ่ล่ะนั่นลูกคอลูกคอ
ลงลง
เอามาครับเก็บเลยเก็บเลย
ผู้นี้ว่าเนาะเก็บเอาเก็บเอา
ยังบ่เห็นห่วงเนาะ
ไม่มันขึ้นไหมมันขึ้นไหม
มาซื่อๆมาบ่เห็นอีหยัง
บ่มีหยังดอกยายก็
อ๋ออย่าลูบลงแห้งแล้วมันตกลงไตน้ำ ลูบลงแห้งมันก็ตกลงไตนะ
อยู่อั่นก็พากันเล่มหมองละโตอยู่หั่น
มันออกเรื่อยๆนี่ครับจักหน้อยก็ดันขึ้นมาอีกนี่
มันก็ดันอยู่หั่นแล้วมันมาบ่ฮอดเนาะผู้ว่าบ่มีกันเลาะเบิ่งเลย
เล่นสะพานผีแล้ว
แม่ว่าบ่มี
เออ
โอ้ยที่บอกว่ามาเบิ่งเด้อใต้ต้นบักทันว่าซั่น
บ่เห็นแล้ว
ของน้ำปูนี่ละ
เพียงใดครับ เบิ่งนะ อ๋อขวดนึงแล้ว
ในขวหนึงละ
นี่ครับแดงเด้
ใส่
นะ
เนี่ยก็ยังไม่เห็นหูที่อยู่นี่
เก็บไปเรื่อยๆมันก็จังน้อยก็หลายดอก โอ้พี่ครับแดงจึ้งครึงเลยบัดนี้ มีอยู่ครับมันมีไปเรื่อยๆละ พุ่นเลี้ยวไปก็เห็นทางพุ่นแดงอยู่พุ่น เอาเอา
กัดหูเบิดหมด
เดี๋ยวเด้อ
เกือบบูดกับบ่ได้ใส่ดิเต
เออไว้ใส่แม่ก็ไว้ใส่กัน
มุนไปเอาเทั้งใบพุ่นแต่จะเจ็บทางนี้ อันนี้คือขนาดมันนั่น บ่คันแจ้งปานใดมันก็ยังออกหลายแล้วนี่
มันแก่งมันยัน
เจ็บออกก็ได้ดอก
เขาบ่เห็นหู
สันแห้งอะไรมันลงไตแม่ มันก็ไตขึ้นมาคือเก่าแล้วว่าแต่มันสวยพุ่นน่ะ
ไก่มันขอนอยู่ทางใต้พุ่น ของอีนี่ทางใต้พุ่น ผู้ตาดีก็ได้เองวะผู้ตาบ่
เอายังว่ามาซื่อๆดินี่มาบ่เห็นกันเลยหนีพากันหนีซื่อนี่
โอ้พุ่นน่ะแม่สันลงไปทางไตเบิด
ลูกบ่มาได้กินบ่มา เอาเดี๋ยวสิเจ็บเอาอยู่
ห่วยเอาอีหยังบานที่นี่เอาเอา
บ่แม่นมดกัดบ่น้อลูกเอ้ย
ย่านแม่นเด้อแม่มันบ่ธรรมดาเด้อปวดแสบปวดคันอิหยังดิ อันนี้อยู่ตีนสวนเฮานะ ก็เป็นหม่องนึงที่ คนมาเก็บแมงมันดีทุกปีครับอีกอย่างนึงก็ หน้าโคกนะตรง บ้านในตุ่มพุ่นก็ออกดีขึ้นกันนะครับ เก็บเลยตะกี้ผมมาใส่หนูดิแถวนี้ มันมีแต่โฟม โฟมนี่ก็โฟมเจะคลองกันละอาจจะลืมเลยนี่ ของหนูเหลืออยู่ดีครับย่ามนี่ก็ได้ หนูมันเรียนหยาอยู่อยู่ไกลน้ำเนาะ ฮัลโหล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  มาแล้ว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  หาแม่เพิ่น
คนสามคนเก็บสามเทียนี่
ได้เบิ่งนะครับ เออพอได้ขวดแล้วล่ะเอา
พอได้ขัวเอา
ได้ขวอยู่ดอกสองคน
เออปีละเทียเฮาได้กิน
ขวด หยังมีหอยขี้นุ่น
เฮาคุณบ่มีน้ำเนี่ย
ขี้นุ่นเขาแมง
ใช่เข้าไปนี่มัน
เห็นอยู่ไปลงไต่ทั้งไต่บนทั้งหลาย โอ้มันกำลังไต่ขึ้นคนหนีก่อน
นี่ละละละ
ก็จังว่าไง
แต่น่าอ่านที่ไม่คือดิน
ใส่ใส่ใส่ <laughs> พวกคืนแบบเอ้ย
โอ้ยยำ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 
บ่ได้ย้ำบ่ได้เหยียบมา
ปลาบ่เหยียบทางไหนเบิ่งดู
เออมันตายแน่แหละ
เหยียบ
มันออกมาจากนี้มันก็ออกมาทางใต้พุ่นแม่มันไหลลงไหลลงแม่
เก็บเก็บใส่กัน
เออ
พูดเป็นจุ่ม
เห็นมีหมองอยู่ นี่เวลามันออกมามันบ่มีหม่องไปมันก็ไต่น้ำดินละแง่งละแง่งสิแต่ว่าส่วนหลายมันขึ้นหญ้าแต่หม่องนี้มันบ่มีหญ้า มันอยู่น้ำดิน นี่คือแมงมันกินดิบก็ได้ครับแต่ว่าก็ผู้ใดบ่อยากกินดิบก็ไปคั่วจักหน่อย เดี๋ยวไปคั่วโดนมันจะไหม้เนาะตัวมันก็ บ่ได้หนาบ่ได้อันนั้นปานใด เฮา คั่วพอมันสุกจักหน่อยนี่ก็กินมัน เยิ้มๆคือแม่เป้งครับบ่ได้เคยกินแม่เป้งแต่ว่าแม่เป้งมันมีรสส้ม อันนี้มันบ่มีรสส้มมันจะเป็นมันๆไปเลยนะครับ เขาจะเอิ้นว่าแมงมันเนาะ คำละโตคำละโต
พี่เขาว่าพี่ มันอยู่หัวเขา เจ็บเจ็บเจ็บปุ่น
เอาเก็บเก็บ มันมีแม่มันได้พอระวัง เหยียบแม่มันโอ้ใส่กระบูดบ่ต้องย่านเตะนี่เต้ ถือกัดนี่
เนี่ยก็บ่มีเกือบบูดคือกัน
โอ้โหบ่ได้แม่
อืมเจ็บเจ็บเจ็บ
เก็บเก็บใส่กันครับ
เจ้าเจ็บหลาย หลายเที่ยวแล้วมันเลยบ่เป็นก้อน
มันหกแต่มาดิโอ้พี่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  มันบ่ได้เบิ่งพื้น
อีพ่อเขามาอีพ่อมีเกือบบูด
เออ แม่มันนะนี่นะหูมันนะโอ้มันอยู่น้ำขอบพี่
มันออกมาตามหูมันน่ะ
ตาย ของมือของไม้
อืมโอเค
นี่ น้ำปลายไม้เสียโปรพิเลอยู่นี่เอาเลย
อืม
<laughs> แล้วนี่ก็ขวนึงแล้วนี่ ที่จริงแล้วมันมีปีกอยู่เด้มันหังบ่บินซุนี่ซุ่มบินก็บินเด้บินไปตอมไฟเฮาอยู่เฮาไต่แมงไว้เมื่อคืนนี่ครับ ไปตอมไฟแมงเฮาก็หลายเติบอยู่เมื่อคืนนี่ ตัวพอมาเทองศาเบิดแล้วว่าซั่น
นี่ปลากินเบิดละ
อืม เสียดายแมงกุจีกับจีนุ่นหลายแห้ง
ว่าสิไปเรียกเอาอยู่
สายเกินไปแล้ว ที่ในท้องปลาไปแล้ว
ยิ้ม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 เลยเดี๋ยวที่
มักแล้วมันแม่งซุ่มนี่แซ่บอิหยังเนาะ กินใส่ ทีละคำทีละคำแล้ว ใต้ต้นบักท่านนี่ว่าจะพาดว่ะพี่โอ้พอพอได้ไต่ขึ้นเรื่อยๆ อย่างนี้ครึ่ง ว้าโอ้ยหอดปลายพี่กักเลย อ่ะโอ้ยว้า ทีละคู่ทีละคู่
มันออกมาหลุด ออกมาอยู่วัดหมื่นก็ได้เลย
<laughs>
มื้อปีนั้นท่วมจังหวัดไปลงป่าพอดีเลยเก็บ
โอ้แต่ไปไปลงป่าอยู่ข้างน้องก็ยังออกเนาะยังเก็บอยู่ ข้างน้องป่า
หมดอันอื่นกับมาหามเอา ออกมาหมดอันอื่นกับมาหามเอาเขา ไม่มีเรื่อง
มันหลุดมือแม่ป่ะ
รุดแล้วไปเอาอันนั้นมาใส่ก่อน
เอาไปใส่ไปใส่
มา เดี๋ยว มามา
ถ้าเกิดจำได้ครับตรงนี้เฮ้าม่าน ใส่บ่วงหนูอยู่ แถวโพ้นนี่แหละตีหน้านี่แหละ
ใส่ออกมาเรื่อยๆ
เทียงเฮ้าเนาะ
เหยียบแม่มันเหยียบแม่มัน มันเขียดมันจะลบหนีก่อน มันออกไปตามให้หน้าพุ่นน่ะ
โอ้กล่องเต็มอยู่น้ำผืนนี่
ไกลเลย
ประมาณนี้แหละนะครับถือว่าได้พอกินอยู่ดอก คนหลายนะอันนี้แค่ แค่ โซนนี่ดินี่โซนอื่นนี่บ่รู้ว่ามันเป็นจั่งใดเพราะว่า เราบ่เคยไปเก็บเนาะเราเก็บแต่อยู่ไกลหน้า โซนอื่นนี่อาจจะหลายกว่านี้เพราะว่าเขาเจ้าอาจจะบ่รู้ว่ามันออกหรือจั่งใดนี่แหละ เนาะ เพราะว่าคนก็ ส่วนมากก็บ่ได้ว่าจะออกบ้านมาตรงไร่ตรงนาแต่เช้าปานใดเนาะมันออกแต่เช้าคนสวยมาแดดส่องนี่ นกกินแน่แมงกินแน่ มดกินแน่เนาะ เยอะ หายไป ส่วนหลายก็มดแหละกินกัน
หมด หมดมาหามเอา
มดแดงมดดำนี่กินดีเป็นยัง
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
จับเอาทีละตัวสองตัวแล้ว ปีนี้มันจะออกหลายรอบอยู่เด้ครับเพราะว่าฝนมันตกบนทั่วฟ้า บ้านเฮานี่ ทั้งโคกนี่ฝนบ่ตกเด้ อันนี้มันตกใส่ตรงนี้มันเปียกก่อนมันก็ออกก่อนนะครับขันน้ำฮอดหูมันมือใด หลังจากมือเอาเอาฮ้อนๆมันก็จะออกเนาะ ทั้งโคกบ่ออกเลยแห้งดินแห้งน้ำบ่คันถือมัน มันก็ต้องถ่าก่อนนะครับถ่าฝนจะกี่มีอีกฝนอีกบ่ล่ะ
นี่
มีก็สิห่างกันเติบแล้ว
ตราบใดยังมีฟ้ามันก็ต้องมีฝนล่ะเว้ย ฝนต้อง
หืม
มาหลาหลายมันก็ตายอยู่
มี เฮ้ย
ฝนมาหลาหลายมันก็ตายอยู่
โอ้บ่ตายมันจะไข่มันจะไข่เนาะ
ของมันอยู่
เราจะบ่เอายาฆ่าหญ้าไปฉีดให้มัน มันไปฉีดยาฆ่าหญ้า โอ้ย ปาน
ฮะ
เติบอยู่
ส่วน
นี่
ว่าเอาฝุ่นไปใส่
สองชั่วโมงบ่ได้โอ้ยสองชั่วโมง
ไม่ใส่ลูก
ไข่มดแดงโอ้ยไข่มดแดงใส่รุ่นดอก
ไข่มดแดงครับ เอาตัวแมงมันใส่ก่อน คล้ายๆแม่เป้งครับแต่ว่ามันบ่มีรสส้มเนาะมันจะมันอย่างเดียวเลยแม่เป้งมันจะมีความมันผสมรสเปรี้ยวแหน่จักหน่อย แต่ว่าแมงมันนี่มันจะมันเลยนะครับบ่มีเปรี้ยว
แกงรวมมิตร
อันนี้หน่อไม้สดนะครับ ผักหวานใส่ทีหลัง กับไข่มดแดงไข่มดแดงมันก็ สุกบ่ยากดอกนะครับ
เฮ้ยเดือนละสองเที่ยนึงดอกเว้ย
สิบกษัตริย์เลยมื้อนี้
โอ้ย โอ้ย น่ารูปอ่ะ
เป็นหยังลูกเอ้ย
ของแซ่บครับ นี่ เดี๋ยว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  มึงนี่นะเออแต่สดแซ่บเลย เรียบร้อยครับมื้อนี้เราสองเมนูเนาะครับแกงหน่อไม้ ใส่แมงมันใส่ไข่มดแดงนะครับแล้วก็ผักหวาน แล้วก็เป็นเมนูหลักๆที่เราเฮ็ดกินก็คือ เราจะคั่วนะครับเนาะประมาณนี้แหละเอามากินข้าวนำกันครับมื้อนี้
แม่อยากกิน
อืมมาจ้ากินข้าวแลงนำกัน
อาหารที่ปีหนึ่งมีเที่ยหนึ่งนะครับ
มาครับมา
แต่ปีนี้น่าจะได้กินหลายเที่ยอยู่เพราะว่าฝนมันบ่ทั่วฟ้า มันตก
คนแรก
ตกไอ้บ่ทั่ว
ฝน
พื้นที่แมงมัน
ฝน ตกเที่ยเดียวเกิดเทิงหน่อไม้เว้ยเกิดเทิงหน่อไม้เทิงมัน
รายการด้วย
ไข่มดแดงก็ลงต่ำแล้วในช่วงนี้ฝนตกใส่นะครับแต่ว่ามันยังบ่ทันได้เบิดเดะแมงมันนี่เพราะว่ามัน โซนที่มันออกหลายๆทุกปีมันยังบ่ทันได้ออก
ครับ
ฝนบ่ทันตกใส่นะครับเนาะก็เลย จะได้เก็บอีกอยู่ดอกนะมื้อนี้เนาะอากาศก็เอาๆแหน่ แมงมันมันจะรสชาติจั่งใดเวลากินเข้าไปนี่แม่
เป็นมันๆแล้ว
มันใส่นำกันเลย
<laughs>
คือเวลาเราเอา
มันก็มันเลย
คือเอา ไข่มดแดงกับแม่เป้งมาแกงใส่นี่แหละแต่ว่าแม่เป้งมันจะรสเปรี้ยวๆหน่อยเนาะ
อืม
อันนี้ก็อยากจะมันโลดเนาะ ดอลลาร์ก็กินเป็นเด้แมงมันนี่มื้อเช้านี่
นี่บ่
แย่งพอกินได้ให้ตัวหนึง ให้หลายให้ตัวเดียว
เอาเอา
พุ่นน่ะ
อืม
กินกับข้าวเลยแห้งมัน
เก่งแท้วะ สุดยอดเลยว่าลูกสาวไหม
กินได้เบิดเด้
ดีเบิดเลย มันลูกมันกินเลย
เอาครับแนว
นะ
เมนูแซ่บๆปีหนึ่งมีเที่ยหนึ่ง
สดใส่มันยังนำอันบ่ยากครับวิธีกินนี่ง่ายๆสิเลย ครับ
สุดยอดอาหารโปรตีน <laughs> อย่าหากินยาก <laughs>
สำหรับวันนี้ต้องขออนุญาตกินข้าวก่อนครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและรับชมครับเติมน้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ